สวัสดีค่ะ พบกับ Enjoy by the way นะคะ และวันนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ สนามพีระเซอร์กิตค่ะ ถือว่าเป็นสนามที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ กับเจ้าคันนี้ค่ะ ORA ศูนย์ เจ็ด จากค่าย GWM หรือว่า Great Wall Motor นั่นเองค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วเราพาไปชมรอบคันเนาะรีวิวภายนอกภายในมาแล้ว แต่วันนั้นนะคะเขายังไม่เปิดเผยสเปค หรือว่าข้อมูล performance การขับขี่เนาะวันนี้ถือว่าได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม Driving Experience กับทาง Great Wall Motor นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบถึงสมรรถนะ แล้วก็ในส่วนของการขับขี่ feeling การขับขี่เนาะว่าจะมี feeling ในการขับขี่ยังไง จะแรงจะเร็วหรือว่าจะนุ่มนวลหรูหราขนาดไหน เดี๋ยวเราต้องไปชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะจะบอกว่าเจ้า ORA ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เขาจะมี สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือมีรุ่น Performance แล้วก็รุ่น Long Range ค่ะ สอง รุ่นนี้ขนาดแบตเตอรี่เขาจะเท่ากันค่ะ นั่นก็คือ แปดสิบสามจุดสี่เก้าเก้า กิโลวัตต์อาวนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมา test ตัวนี้ค่ะ ถือว่าเป็นที่สุดของเขานั่นก็คือรุ่น Performance นั่นเองค่ะ แล้วก็สีนี้ค่ะเป็นสีพิเศษสำหรับเขาด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าสเปคเขาอ่ะจะเป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหนนะคะ อย่างแรกเลยเหมือนที่บอกไปว่าเขาทั้งสองรุ่นนะคะเขาจะมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบสามจุดสี่เก้าเก้า กิโลวัตต์อาวค่ะ แต่รุ่น Performance คันนี้เขามีมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังนะคะ ขนาดมอเตอร์ไฟฟ้าเขาอยู่ที่ สามร้อย กิโลวัตต์ค่ะ หรืออยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้า มาพร้อมแรงบิดที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จะบอกว่าเขาวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Long Range ค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือหารสองไปเลยค่ะ แต่จะบอกว่าเขาวิ่งได้ไกลกว่านะคะ รุ่น Long Range ก็คือเขาวิ่งได้ถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลยค่ะ แต่ตัว Long Range นั้นจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะคะ ก็คือมอเตอร์หน้าอย่างเดียวค่ะ และตอนนี้เราก็พร้อมไปทำการทดสอบกันแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้ นั่งอยู่ในรถละ เดี๋ยวเราจะไป test กัน
ใช่ครับ
เนาะ เราจะ test ทั้งหมด สาม รอบกับ สาม โหมดนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ามีโหมด normal โหมด sport แล้วก็ sport plus ค่ะ
ใช่ ลองในเรื่องของ performance ไปเลย
อ่า
นะครับ
อ่าแต่ละโหมดมันก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยแล้วก็ช่วง่ล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ครับผม
ซึ่งเขาก็เซตมาให้แบบให้ขับขี่ตามแต่ละโหมดในแต่ละสถานการณ์นะคะ อยากขับสนุกก็โหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus ไปเลยค่ะ เมื่อกี้เรามีโอกาสได้ลองทั้งสามโหมดแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นรอบที่สี่แล้วค่ะ รอบที่สี่อันนี้เราก็จะมาดูเรื่อง feeling ขอเป็นโหมด Sport Plus อีกรอบหนึ่งนี่เราก็ขับโหมด Sport Plus อยู่นะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวเราชอบโหมดนี้ค่ะ เพราะมันขับสนุก แต่จะบอกว่าโหมดนี้ อ่า แอบนิดนึง แอบกลัวนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือเขาจะแรงแบบหลังติดเบาะเลยค่ะ ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันก็อาจจะแบบว่าต้องขับเบานิดนึงนะคะ
นี่โอเค
อันนี้ slalom อ่าเป็นไง
เยี่ยมไปเลย เห็นไหมคมมากเลยนะครับพวงมาลัย
<laughs> หลังจากที่ขับไปสามรอบที่สี่นี่แบบคมเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็คือมันจะค่อนข้างมีน้ำหนักในเรื่องของพวงมาลัยมากขึ้น
กับ อ่าฮะ
นะครับในแต่ละโหมดนะครับ โอเค
อ่า ต่อไปนี่เข้าโค้งเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเชือกใช่ไหมคะ
จับคันเร่งได้เลยไปเลย ครับผมจะดูในเรื่องของเสียงการเก็บเสียงในห้องโดยสารนะครับ
อ่าฮะเขาก็จะเอาเชือกมาวางไว้ที่บนอ่าเลนนะคะของถนนอ่า
โอเค โอเคอ่ะชะลอวา ชะลอวาเบรกอ่า
แล้วก็พอเหยียบเชือกแล้วด้วยความเร็วนะคะ ก็จะเป็นอ่าตัว S ค่ะ
เอสหนึ่ง อ่าใช่ไหมครับ
การเข้าโค้งนะคะ
อันนี้ต่อไปก็จะเป็น lane change ครับอ่าโค้ง
ค่ะ lane change อ่าต่อไปเป็น lane change นะคะ lane change ก็คือเขาเขามีสำหรับแบบว่า อ่า อันนี้ station นี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็คือเหมือนสมมติว่าคันหน้าทำของร่วงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะหักหลบแล้วก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมได้เนาะ อันนี้ก็อ่าเรียนรู้เพื่อความปลอดภัยการใช้ถนนนะคะ
อ่า ชะลอวาเบรกครับชะลอวาเบรกชะลอวาเบรกโอเค
อ่า ค่ะ อันนี้ก็จบทุก
โอเค
station แล้วก็เป็นรอบที่สี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
ก็สรุปสั้นๆค่ะ แต่ละโหมดแต่ละ station ได้ทดสอบถึงสมรรถนะ อ่าของตัวรถเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แต่ก็ต้องย้ำกันนะคะว่ารถ ORA ศูนย์ เจ็ด เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ได้สำหรับ แข่งหรือว่ามาทดสอบในสนามนะคะ อันนี้ก็คือเรามาทดสอบเพื่ออ่าเรียกอะไรให้รับรู้รับทราบหรือว่าให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงแบบข้อมูลจริงที่ทาง Great Wall Motor เขาบอกเรานะคะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
วันนี้ขอขอบคุณน้องการมาก instructor นะคะ
ครับได้เลยครับเดี๋ยวเราจอดข้างหน้าก่อนเนาะ
โอเค
ไป ไปไปโอเค
เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีเนาะว่าจุดเด่นเป็นยังไงบ้าง
โอเคตรงนี้ได้เลยครับ
ค่ะ อันนี้จะไปการ test ศูนย์ถึงร้อยนะคะ โดยมีพี่กิฟต์ออโต้วิชั่นนั่งอยู่ในรถด้วยค่ะ ว้าว
เรียบร้อยนะคะ
ไวมาก
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ไวมาก
ผลของการ test
สรุปคร่าวๆก็คือสมรรถนะของเขานั้นพลอยว่าก็โอเคนะคะ เรื่องอัตราเร่ง เรื่องการเข้าโค้ง เรื่องการตอบสนองของโหมดและฟังก์ชันต่างๆ ในระบบของเขานะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ แต่จะบอกอย่างหนึ่งว่ารถคันนี้ คืออันนี้ที่เราขับที่เราทดสอบอะค่ะอาจจะเห็นว่ามีความเร็วมีเข้าโค้งเร็วอะไรแต่ชีวิตจริงเราไม่ได้ขับกันแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเขาปิดสนามให้สื่อมวลชนทดสอบนั่นเองค่ะก็ย้ำกันอีกครั้งรถคันนี้ไม่ได้มีไว้แข่งนะคะมีไว้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะวันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมก็จะได้รับข้อมูลจากเจ้าคันนี้แล้วก็ได้เห็นสมรรถนะของเจ้าคันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้วคลิปหน้า Enjoy จะพาไปรีวิวรถหรือจะพาไปทดสอบรถที่ไหนหรือว่าแบรนด์ไหนต้องติดตามชมกันนะคะก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย